เครื่องปั่นไฟขนาด 60 kVA แบบ Open Type นะครับ Open ก็คือเปลือย ไม่มีตู้เก็บเสียง ขนาด 60 kVA ใช้งานพ่วงกับ ระบบ ATS 100 แอมป์นะครับ พ่วงด้วยจอ control Smart Gen นะครับ ตอนนี้เราจะ test ระบบว่าถ้าไฟดับเครื่องจะทำงานไหม ATS จะหมุนไหมนะครับ อันนี้สถานะ ไฟหลวง มี 400 โวลต์นะครับ แต่ละเฟส นะครับ ต่อไปสมมุติเราจะจำลองเหตุการณ์ว่า ถ้าไฟดับ เครื่องปั่นไฟของเราจะทำงานยังไงนะครับ ไฟดับ นะครับ ตอนนี้ไฟดับนะครับ
เครื่องเกียร์สตาร์ท จะทำการ warm เครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟเย็นมาแล้ว ครบ ทั้ง3เฟส พอ warm เครื่องเสร็จปุ๊บ ATS จะหมุนเลือกไปทางฝั่งเครื่องปั่นไฟนะครับ
ครับ
เราก็จะ ใช้งานจากเครื่องปั่นไฟเข้าไป ออกโหลดไปใช้งาน ต่อไป ถ้าไฟหลวงมา ไฟหลวงมาครบแล้ว ทั้ง3เฟสไฟหลวงมาแล้วนะครับ control จะสั่งให้ ATS สลับเครื่องปั่นไฟ ให้เครื่องปั่นไฟไม่ใช่นะครับสลับเครื่องกลับไปใช้กับไฟหลวงเหมือนเดิม แล้วก็จะสั่งให้ เครื่องดับ แต่ยังไม่ดับเพราะว่าจะคลายความร้อนก่อน คลายความร้อนตรงนี้เราก็ตั้งได้นะครับจะให้ กี่นาทีกี่วินาทีก็ได้ การทำงานก็จะสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ ไฟดับเจนสตาร์ท
นี่ก็ เสร็จแล้วเครื่องก็ดับนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ การใช้งานก็คือเราต้องกด auto ตรงนี้ครับให้มันเป็นโหมด อัตโนมัติ เวลาไฟดับ gen จะสตาร์ทเอง แล้วก็จะสับไฟเลือกเครื่องปั่นไฟเองนะครับ สนใจติดต่อสอบถามบริษัทนำกระแสลำพูนจำกัด 081-2885466 ครับผม เรามีหลายขนาดนะครับ อันนี้ตัว 60 ลูกค้าสั่งไว้นะครับ